สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กอยู่ตอนนี้นะนำนี่เลยนะคะนำอีกหนึ่งสาระความรู้นะคะถือว่าเป็นสาระและความรู้ให้นะคะหลายๆท่านได้ รับฟังแล้วกันนะคะก่อนที่จะนะหลงเชื่อเนี่ยก่อนที่จะหลงเชื่อไปหลายกว่านี้ว่าจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ กับเหรียญนะคะที่มีราคาแพงๆที่เขารับซื้อกันเนี่ยนะคะ จริงค่ะเขารับซื้อกันจริงแต่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นหรือแบบที่เนี่ยใช้กันอยู่เนี่ยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะปกติเลยนะคะ ก็จะราคาปกตินะไม่ได้ราคาแพงแต่ประการใดนะคะนี่คือเหรียญ10กาญจนาภิเษก2539นะคะ2539นะ ที่นะคะใช้ได้ตามปกติค่ะไม่ต้องเก็บหรือว่าอยากจะเก็บก็ได้นะคะ นี่คือเหรียญผ่านการใช้งานแล้วด้วยนะคะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วด้วยไม่ใช่หัวกลับค่ะแต่เป็นหัวตรงนะคะ เป็นหัวตรงนะ เป็นหัวตรงนะทุกคน ไม่ใช่หัวกลับถ้าหัวกลับจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าหัวกลับก็จะเป็นแบบนี้นะกล้องโฟกัสไหม นี่นะคะหัวกลับนะ หรือว่า ด้านก้อย แล้วก็ด้านก้อยนี่นะด้านก้อย แล้วก็ด้านก้อยนะคะเป็นด้านก้อยที่ไม่ใช่ด้านหัวเนี่ยนะคะเขาจะรับซื้อกันแพงทีเดียวนะคะแต่นี่คือราคาปกตินะคะ ราคาปกติเลยนะคะตามท้องตลาดนี่แหละ10 20 30 บาทก็ว่ากันไปค่ะคุณค่าทางใจของแต่ละบุคคลนะคะคุณค่าทางใจของแต่ละบุคคลนะที่ชื่นชอบนะคะนี่คือ เหรียญ10กาญจนาภิเษกปี 2539 ที่มีหัวตรงนะคะคือเหรียญที่มีลักษณะหัว เหรียญอยู่ในแนวเดียวกันกับเหรียญนะนี่ใช่ไหม นี่นะคะ ปีนซ้ายปีนขวานะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาทนะ ก็จากวิดีโอนะคะจาก หลายๆเพจที่เขาทำกันนั่นแหละหรืออาจจะสูงถึง 5,000 บาทถึง 10,000 บาทนะคะหากอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะแล้วก็เป็นเหรียญที่นะคะรับแลกจาก กรมธนารักษ์เลยนะคะ ก็จะเป็น ที่ต้องตาต้องใจนะคะของนักสะสมก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ราคาอะไรยังไงนะคะเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี 2539 เป็นเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระบาทสมเด็จภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติ 50 ปีค่ะลักษณะก็จะเป็นหัวตรงแบบนี้นะคะ หัวตรงนะ ใครมีพิมพ์มีค่ะใครมีพิมพ์มีนะจ๊ะ มีแล้วนะคะมี2เหรียญก็เก็บไว้ค่ะหรือก็เอามาใช้นะคะมันก็คือคุณค่าทางใจนั่นแหละนะคะเพราะว่าหายากนะหมายถึง ตำแหน่งของหัวเหรียญที่มีด้านรูปพระพักตร์อยู่ในเขต แนวตั้งกับตำแหน่งของตัวเหรียญที่มีสัญลักษณ์ต่างๆนี่นะก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ หัวตรงแบบนี้นะคะนี่คือเหรียญปกตินะ เหรียญปกติที่10 บาท20 บาท30 บาทนะคะก็ว่ากันไปไม่ใช่ เหรียญที่มีราคาแพง แต่ประการใดนะจ๊ะนะจ๊ะส่วนราคาของเหรียญ10 บาทนะกาญจนาภิเษกจะแตกต่างไปตามสภาพของเหรียญแล้วก็ความต้องการของตลาดนะคะรวมไปถึงความหายากของเหรียญนั้นๆด้วยนี่ก็คือถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ หาง่ายนะคะ นี่ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหาง่ายนะคะหาง่ายเลยนะคะ หาง่ายเพราะว่าคนที่เก็บแล้วเขาไม่มีเงินที่จะใช้เขาก็ต้องเอาออกมาใช้นะก็เลยค่อนข้างที่จะนะคะหาง่ายไหมนี่ผ่านการใช้งานรู้เลยว่าผ่านการใช้งานมาแบบสมบุกสมบันมากนะคะดูลักษณะของเหรียญเลยทีเดียวเนี่ยค่ะ ก็ไปเจอมา2เหรียญค่ะก็เลยเก็บไว้ไม่ได้รับซื้อนะคะไปเจอมาแค่2เหรียญก็เลยเก็บไว้แค่นั้นค่ะแล้วก็มาศึกษาข้อมูลดูนะคะ ศึกษาข้อมูลดูว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขารับซื้อโน่นนั่นนี่ต่างๆนานานะคะเราก็ให้ข้อมูลไปนะคะว่านี่แหละนะคะ ไม่ใช่รุ่นที่เขารับซื้อนะถ้าเขารับซื้อก็จะไม่ใช่แบบนี้นะคะมันจะมีพิเศษมากกว่านั้นนะคะ ในเรื่องของราคาที่เขารับซื้อตัวนี้นะ นี่นะคะ สังเกตดีๆนะคะอาจจะมีราคาแพงก็ได้ถ้าอยู่ในมือคุณนะคะสังเกตดีๆนะคะว่าที่เขาประกาศรับซื้อ 450,000นะคะที่เขาประกาศรับซื้อ 450,000 อะไรประมาณนี้นะคะใช่หรือเปล่าเป็นหัวตรงหรือหัวกลับนะคะถ้าเป็นหัวกลับนะเขาก็จะให้ราคาแพงอีกแบบหนึ่งนะ หัวกลับนะคะหัวกลับแบบนี้นะอันนี้คือหัวตรงนะคะไม่ใช่หัวกลับนะ ถ้ามีรุ่นนี้นะคะ เหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะคะ ราคาเริ่มต้นเขาบอกว่าราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทแบบ พระเศียรสลับนะคะพระเศียรสลับนะที่ไม่ใช่แบบตรงแบบนี้นะแบบตรงแบบนี้ก็คือใช้นี่ได้ตามกฎหมายค่ะซื้อเขาซื้ออยู่นกินได้เลยนะคะดูให้ดีดูให้ชัดก่อนนะคะเราค่อย สังเกตดีๆแล้วกันนะคะจริงๆแล้วเหรียญกาญจนาภิเษกก็ออกมาหลายรุ่นหลายแบบเหมือนกันนะคะก็ตามเอาแล้วกันนะนี่คือเอาเรื่องราวหรือว่าสาระดีๆนะคะนำมาฝากนะคะให้ท่านได้ดูว่านะที่เขาประกาศรับซื้อนะคะที่มันราคาแพงๆเนี่ยสติค่ะดูด้วยนะคะว่าด้านหน้าเนี่ย ด้านหลังนะคะ หัวสลับหรือหัวตรง อันนี้เป็นตรงนะคะ ไม่ได้มีราคาแต่ประการใดนะคะ อย่าหลงเชื่อแล้วกันนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะคะ 2539 ที่ถืออยู่ในมือนี่แหละนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย